พึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้แน่วแน่ ให้มุ่งต่อความสงบอย่าได้คิดถึงเรื่องอะไรต่ออะไร ในเวลานี้ ให้เตือนตนเข้าไปว่า ไม่ใช่เวลาที่เราจะมา คิดอ่านการงาน อะไรต่ออะไร เป็นเวลาพักผ่อน หยุดทำการงานภายนอก บัดนี้เรามา ทำงาน ทางใจ มุ่งทำใจให้สงบโดยเฉพาะ ในขั้นแรก ขั้นที่สอง ก็มุ่งให้ จิตนี้มีปัญญาเฉลียวฉลาด รู้แจ้งในร่างกายนี้ตามเป็นจริง พร้อมทั้งเหตุทั้งปัจจัย ก็ให้ตั้งใจลงอย่างนั้น ใจมันก็ถึงจะสงบได้ ถ้าหากว่าไม่มีจุดหมายอย่างว่านั้น มันก็คิดเลื่อนลอยไปทั่วนะจิตนี่นะ บางทีมันก็นั่งง่วงอยู่เฉยๆ บางคนน่ะไม่ชอบคิดอะไรก็มี ชอบแต่จะนอน บางคนก็คิดมาก อันนี้มันไม่เหมือนกันนะจิตใจคนเราเนี่ย อันผู้ใด ไม่อยากคิดอะไร มีแต่ง่วง อันนั้นก็ต้องใช้ความคิด คิดแต่ต้องคิดไปในทางธรรม คิดไปในทางบุญกุศล คิดไปในทางสังเวช เช่นคิดถึงชีวิตนี่มันมีความตายเป็นที่สุด ตายแล้วพลัดพรากจากทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรติดตัวไป มัน นึกขึ้นมาได้มันก็ตื่นตัว เกิดสังเวชขึ้น ความง่วงหาย ผู้ที่คิดมาก ก็ต้องตั้งสติอย่างว่านี่แหละนึกคิด มุ่งหน้าสู่ความสงบ เมื่อจุดหมายปลายทางมีอย่างนั้นนะ มันก็จะได้ไม่คิดมากมันจะหยุดคิดลงไป เพราะถ้าขืนคิดอยู่มันก็จะไม่สงบ ดังนั้นมัน ตัวเองเนี่ยสอนตัวเองเตือนตัวเองให้หยุดคิด ไปในอดีตอนาคต ให้กำหนดมุ่งรู้เท่าปัจจุบันนี้อยู่ ปัจจุบันนี้เป็นอยู่อย่างไร ก็ให้กำหนดรู้เท่าปัจจุบันนี้อยู่ ปัจจุบันนี้ บางคนก็มีโรคภัยเบียดเบียน ก็เกิดทุกขเวทนาขึ้นก็มี ก็ต้องรู้เท่าทุกขเวทนานั้น บางคนปัจจุบันนี้โรคภัยไม่เบียดเบียน ร่างกายปกติ หายใจเข้าหายใจออกก็คล่องแคล่วดี ถ้าเป็นแบบนี้ มันชักจะเพลินแบบนี้นะ ชอบคิดส่งสายไป ด้วยความเพลิน ถือว่าตนสบาย ไม่มีโรคภัยอะไรเบียดเบียน ทางที่ให้ใจ เพลิดเพลินฟุ้งซ่านมันมีอย่างนี้แหละ ฉะนั้นอย่าให้มันสำคัญอย่างนั้น ถึงแม้ว่าโรคภัยจะไม่เบียดเบียนในปัจจุบันนี้ ต่อไปมันก็จะเบียดเบียนเหมือนกัน เพราะร่างกายนี้มันเป็น รังของโรค มาแต่เมื่อเกิดนู่น โรคภัยไข้เจ็บมัน ชอบเกิดจากของโสโครกสกปรก เช่นอย่างว่า ในน้ำคลำน้ำสกปรกนะมันจะมีสัตว์ตัวเล็กๆไปเกิดอาศัยอยู่เยอะแยะ เช่นไหปลาร้าอย่างนี้นะมันก็มี หนอนได้ไปเกิดนะ พวกทำปลาร้ากันไม่ปิดปากไหอ่ะ เปิดไว้นี่แมลงวันก็ไปไข่ใส่มันก็เกิดหนอนขึ้น อันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นร่างกายของคนเราเนี่ย มันมีอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง เมื่ออาหารนี่มันก็ไม่สะอาดเลย สกปรก รับประทานเข้าไปในท้องในกระเพาะ มันก็ต้องไป สกปรกอยู่ในกระเพาะนู่น ที่มันไม่บูดไม่เน่า ทันทีนั่นก็เพราะเหตุว่า ไฟธาตุมันทำหน้าที่ ย่อย ไม่ทันได้ให้มันเน่ามันเฟ้อ ไฟธาตุมันย่อย ส่วนที่เป็น น้ำอันละเอียดนะ ให้ ไปหล่อเลี้ยงอัตภาพร่างกายนี้ ส่วนใดที่เป็นกาก มันก็ ถ่ายเทออกไป ที่เราเรียกกันว่าอุจจาระ <coughs> ก็ เมื่อร่างกายนี่มัน เป็นอยู่ได้ด้วยของสกปรกอย่างนี้ เราจะไปหาความสะอาดมาแต่ที่ไหนล่ะ ร่างกายอันนี้ ที่พระพุทธเจ้าสอนให้พิจารณา ร่างกายให้เห็นตามสภาพความเป็นจริงอย่างนี้ ก็เพื่อที่จะ ป้องกันจิตของโยคาวจรทั้งหลาย ไม่ให้กำหนัดยินดี ไม่ให้เพลินไปในรูป เสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆในโลกนี้นะ ไม่ว่ารูปใด ขึ้นชื่อว่าเกิดมาเป็นรูป สัตว์รูปคน และอย่างนี้ล้วนแต่มันมีอาหารของสกปรกนี่ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงไว้ทั้งนั้นเลย อันนั้นเมื่อเพ่งดู ร่างกายที่ตนอาศัยอยู่นี่เห็น ประจักษ์ว่าความจริงมันเป็นอย่างนั้นแล้ว รูปอื่น มันก็เป็นเหมือนกันเนี่ยไม่แปลกกันเลย มันก็หายเพลินแบบนี้นะ เมื่อมันเห็นเหมือนเหมือนกันล่ะ เมื่อมันเบื่อหน่ายรูปกายที่ตนอาศัยอยู่นี่ มันก็เบื่อหน่ายรูปกายภายนอกนนเหมือนกันนะ เพราะมันมีสภาพอย่างเดียวกัน เนี่ย สำหรับผู้ที่ ชอบเพลิน ไปในรูปร่างกายอันนี้ ก็ต้องเพ่งพิจารณาอย่างนี้ถึงแม้ร่างกายนี้จะไม่มีโรคภัยเบียดเบียน มันก็เป็นของไม่สะอาด เพียงแต่ว่ามีหนังหุ้มอยู่ พอปกปิด สิ่งโสโครกสกปรกเท่านั้นเองนะ ถ้าลอกหนังนี้ออกแล้ว สิ่งโสโครกต่างๆมันจะปรากฏให้เห็น ทุกแห่งทุกหนในร่างกายอันนี้ ไม่มีอะไร สะอาดสักหน่อยเดียวเลย นี่เรา ต้องพิจารณาให้เข้าถึงความจริงอย่างนี้ อย่าไปหลงติดอยู่เพียงแค่ผิวหนัง อันขาวขาวนี่เท่านั้นนะ ขาวขาวแดงแดง ถ้าใครหลง ไม่พิจารณาให้ถึง ภายในแล้วมันก็ติด อยู่แค่สมมุติเท่านั้นเองนะ ติด ว่ารูปนี้สวย รูปนี้ขาวสะอาดดี มีน้ำมีนวลดี อะไรอย่างนี้พอเห็นเข้าก็วิตกขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ เกิดความพอใจ ในอย่างนี้นะมัน นับว่า ไม่สมควรเลย ที่เราจะมาหลงอย่างนี้สำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ภาวนาอยู่ มันก็ต้องเห็น ร่างกายนี่ตามเป็นจริงได้ เพราะว่าจิตก็อาศัยร่างกายอันนี้อยู่ เมื่อสำรวมจิตให้แน่วแน่อยู่ภายในได้ แล้วไฉนจึงจะไม่รู้เรื่องของร่างกายนี่ล่ะต้องรู้อะ แต่บางคนรู้อยู่ แต่หากไม่ยอมสงบเพ่ง ดู เมื่อรู้อยู่แล้ว ไม่ควบคุมจิตให้เพ่งดูอยู่ภายใน มันก็จะไม่สังเวชสลดใจไม่เบื่อไม่นาย รู้ว่าร่างกายมันเป็นอย่างนั้นแหละแต่ก็ยังส่งใจออกไปข้างนอกนู่น ไม่ยอมเพ่งพิจารณา มีแต่รู้เฉยๆไม่เห็น พูดง่ายๆ รู้เฉยๆแล้วไม่เห็น มันก็ไม่ ปรงใจไม่ลงอ่ะ เหมือนอย่างเรารู้ข่าว ที่เขากระพือกันมาต่างๆนานาหมดนี้นะ สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อง่ายนั่น ไม่ค่อยเชื่อหรอกข่าวลือต่างๆเท่านั้น ต่อเมื่อตนได้เห็นด้วยตา เข้าไปแล้วชัดๆแล้วนั่นล่ะเชื่อมั่น 100% เลย ว่าเรื่องนั้นเป็นจริงอย่างนั้น แต่บางคนก็ พอแต่รู้ข่าวเท่านี้ก็เชื่อเอาเลย ว่าเป็นจริงอย่างนั้น 100% เลยอย่างนี้ก็มี นั่นท่านเรียกว่าเป็นผู้เชื่อง่าย งมงาย อันนี้ก็เหมือนกันแหละการที่ พระศาสดาทรงสอน ให้เพ่งพิจารณาร่างกาย ก็เพื่อที่จะให้เห็นนั่นแหละ แต่อันรู้ว่าร่างกายนี้มันไม่เที่ยงมันสกปรกไม่สวยไม่งามนี่รู้อยู่ทุกคนเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่เห็นด้วยปัญญา หมายความว่าอย่างนั้น ดังนั้นพระองค์เจ้าจึงสอนให้ สำรวมจิตให้แน่วแน่เข้าไป แล้ววันนี้ก็เพ่งดู เพราะจิตที่ สงบ ลงไปนิวรณ์ห้าดับ ย่อมผ่องใสเบิกบาน เมื่อมันผ่องใสแล้วมันก็ย่อมมองเห็นได้นี่ พอนึกว่าจะ ดูอัตภาพร่างกายนี่ อย่างนี้นะมันก็เห็นแจ้งในร่างกายนี่ ตามเป็นจริงอ่ะร่างกายนี้เป็นอย่างไรมันก็เห็นอย่างนั้น พอนึกถามตัวเองว่าร่างกายนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยง มันก็ต้องตอบตัวเองนะบอกว่าไม่เที่ยง ภาพแห่งความไม่เที่ยงนั้นมันก็ปรากฏในใจความเปื่อยเน่าผุพัง แตกสลายลงมันก็ปรากฏขึ้นให้เห็น อย่างนี้แหละที่ เมื่อใจสงบลงไปแล้วนะ ปัญญามันเกิดขึ้น ใครที่ว่า ไม่ฉลาดพิจารณา ไม่ทราบว่าวิปัสสนาเป็นอย่างไร ก็ให้พึ่งเข้าใจเสีย วิปัสสนาแปลว่าความเห็นแจ้ง ด้วยใจ เห็นอะไรก็เห็นแจ้งจริงๆไม่ได้สงสัยลังเล นั่นแหละเรียกว่าวิปัสสนานะ เห็นร่างกายอย่างนี้ก็เห็นแจ้งประจักษ์ดังอธิบายมานี่แหละ เห็นถึงความจริงเพราะความจริงของร่างกายนี่ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ มันมีความสกปรกไม่สวยไม่งามด้วย ทั้งไม่เที่ยงด้วย แปรปรวนไปมา หมดเหตุปัจจัยแล้วมันก็แตกสลายลง ไฟเผา แล้วก็เหลือแต่กระดูก นี่ความจริงของร่างกายเราก็เห็นกันอยู่ชัดๆเห็นด้วยตาหนังก็เห็น คนอื่นเขาตาย เอาไฟเผาเราเอากระดูกใส่ขวดโหลมา เก็บไว้ ที่วัด นั่นน่ะมีอยู่ถมไป ทำไมไม่พิจารณากันล่ะนั่นน่ะ แม้ตัวเองก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ร่างกายที่ตนอาศัยอยู่เนี่ย ผลสุดท้ายมันก็เหลือแต่กระดูก ก็ยังดีนะ คนบุก บางคนก็เกิดมาแล้วทำคุณงามความดี สำหรับผู้ครองเรือนก็ครองจริงๆทำบ้านเรือนให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น นำครอบครัว ไปโดยสวัสดี ไม่เป็นทุกข์เดือดร้อนเกินประมาณ ขยันหมั่นเพียรในการทำการทำงานรวบรวมมา ซึ่งทรัพย์สินเงินทอง แสวงหา อสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์ที่ไม่เคลื่อนที่ได้เช่นที่นาที่บ้าน ปลูกบ้านสร้างเรือนให้ถาวรไว้ เพื่อลูกหลาน ได้อยู่ได้อาศัยในภายหลัง เมื่อตนละโลกนี้ไป ผู้เช่นนั้นน่ะเมื่อตายลง เขาเผาแล้วเขาก็เก็บเอากระดูก ใส่ขวดโหลมาไว้ ในวัดวาอาราม แล้วก็พากัน มาไหว้มากราบมาสักการะบูชา ทำบุญกุศลอุทิศส่วนผลบุญกุศลไปให้ เพราะลูกหลานเขานึกว่าพ่อแม่เรานี่ดีมากมีคุณต่อเรา ได้ให้กำเนิดเกิดมาเป็นคนแล้วยังเลี้ยงดูปูเสื่อ จนเจริญวัยใหญ่โต แล้วก็สร้างมรดกหลักฐานต่างๆไว้ให้ลูกหลาน ได้สืบทอดได้อาศัยในภายหลัง นี่ดังนั้นแหละลูกหลานเขาจึงได้เคารพกราบไหว้บูชา ในบางคนที่นี่ เกิดมาแล้วไปคบหาสมาคมแต่คนพาล ไม่คบหานักปราชญ์บัณฑิต คนพาลก็ชักชวนให้ ดำเนินชีวิตไปในทางอบายมุข บำเพ็ญตนเป็นนักเลงเจ้าชู้ เป็นนักเลงเหล้าเป็นนักเลงเล่นการพนัน นี่บุคคลไปคบคนชั่วเป็นมิตรนะ คนชั่วนั้นหมายถึงคนเป็นนักเลงสามจำพวกนี้แหละ เมื่อบุคคลใดได้คบคนชั่วเป็นมิตรอย่างว่ามันก็ทำตนไม่ดี ประพฤติตนไม่ถูกต้องตามทำนองครองธรรม เพราะการบำเพ็ญตนเป็นนักเลงเหล่านั้นนะ เงินทองมีเท่าไรก็ไม่เหลือ ฉิบหายหมด ก็ต้องพาครอบครัวนั่น อยู่ด้วยความยากลำบากด้วยความอดความอยากหิวโหย ลูกหลานทั้งหลายเขาก็เกลียด แต่เวลายังมีชีวิตอยู่ก็ดี เมื่อหมดอายุสังขารไปสู่โลกหน้าแล้ว ร่างกายนี่เขาเผาแล้วเขาก็ ฝังกระดูกไว้กับพื้นดินนั่นแหละเขาไม่ยกย่องแล้ว กระดูกนั่นนะก็จมอยู่พื้นดินนั่นแหละ เขาไม่ได้เทิดทูนไว้เป็นที่สักการะบูชาอะไรเลย อย่างนี้มีอยู่ถมไปอ่ะ นั่นแหละคนเรา ผู้ที่ไม่มีภาวนา ไม่ได้มาเพ่งพินิจดูอัตภาพร่างกายนี่ มันเลยไม่มีสติปัญญาที่จะนำตนของตนให้ ถึงซึ่งความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม ไม่สามารถจะถือเอาประโยชน์ ในปัจจุบันและประโยชน์ในภายหน้าได้เลย ประโยชน์ในปัจจุบัน ก็ไม่สามารถจะสร้างเนื้อสร้างตัวให้เจริญเทียมบ่าเทียมไหล่คนอื่นเขา ได้ ประโยชน์ในภายหน้า ก็ไม่มีทางที่จะติดตัวไปเพราะว่า มัวแต่ทุกข์แต่จน ไม่ได้ทำบุญทำทานไม่ได้เข้าวัดฟังธรรม ไม่ได้ฝึกฝนอบรมกายวาจาใจของตนให้ตรงต่อศีลธรรม เลย ถ้าจะมีก็เพียงเล็กๆน้อยๆมันก็สู้อำนาจของกิเลสไม่ได้ นี่แหละคนเรานะเกิดมาในโลกนี้ ขอให้พากันคิดดูให้ดี บุคคลใดได้คบหาสมาคมกับนักปราชญ์บัณฑิตล่ะ ก็นับว่าเป็นผู้มีวาสนา เพราะนักปราชญ์ท่านจะชักชวนให้ ฝึกกายวาจาใจของตนให้ดี ขึ้นไปโดยลำดับ เช่นนักปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น พระองค์จะชักชวนให้บำเพ็ญทานการกุศล เมื่อมีเข้าของเงินทองมาแล้วก็อย่าตนี เพราะตายแล้วเอาติดตัวไปไม่ได้ มีมากๆเข้าไป มีแต่โจรขโมยเนี่ยนะมันจะมาคอยลักคอยแย่งชิงจี้ปล้นเอา บางทีมันก็ฆ่าเจ้าของทรัพย์ตายแล้วขนเอาของไป เมื่อนี้นักปราชญ์ท่านจึงแนะนำให้ แบ่งกินบ้างแบ่งทานบ้างนั่นแหละ ถ้าไม่ทำอย่างนั้นแล้ว สักหน่อยก็จะเป็นภัยต่อตัวเอง แล้วนักปราชญ์ท่านก็ชักชวนให้รักษาศีล ให้เว้นจากกรรมอันชั่ว หรือ แนะนำไม่ให้เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น หาทางหลีกเลี่ยงจากการเบียดเบียน แนะนำให้เจริญเมตตากรุณาทุกวันทุกคืน จนเกิดความเอ็นดูสงสารทั้งตัวเองและบุคคลอื่นสัตว์อื่น โดยฐานที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน นักปราชญ์ท่านจะแนะนำไปในทางนี้แหละ นอกจากนั้นแล้วก็แนะนำให้ เจริญสมถะและวิปัสสนา เพ่งพิจารณา ร่างกายสังขารนี่ ให้เห็นเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ตามสภาพความเป็นจริง เพราะว่าความจริงของร่างกายมันเป็นอยู่อย่างนี้ แต่จิตของคนเราเนี่ยมันไม่ชอบพิจารณาความจริง มันถูกกิเลสหลอกลวง ให้เข้าใจผิด คิดว่ารูปกายนี่สวยงาม คิดว่ารูปกายนี่เที่ยงยั่งยืน คิดว่ารูปร่างกายนี้เป็นของตนจริงๆนี่มันเป็น อำนาจของ โมหะความหลงความไม่รู้จริงเหล่านี้มัน ให้เกิดความเข้าใจผิดเห็นผิดไป ในอัตภาพร่างกายนี้ ดังนั้นแหละทุกคนอย่าไปหลงกลมายาของกิเลส กิเลสมันชักจูงให้คนเราเห็น ให้เคลื่อนคลาดไปจากความเป็นจริง ความเป็นจริงแล้วร่างกายอันนี้ไม่มีชิ้นส่วนอะไรไม่มี ส่วนไหนมีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นเหล่านี้เที่ยงยั่งยืนไม่มีเลย แล้วก็อัตภาพร่างกายทุกส่วนเนี่ยไม่มีอะไร ที่จะสวยงาม ยั่งยืนตลอดไป แม้ว่ามันจะสวยจะงามก็สวยไปได้ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นแหละ สักหน่อยแล้วมันก็หายจากความสวยงามแหละมันแปรปรวนปันทรุดโทรมไป ไม่มีอวัยวะร่างกายส่วนไหนที่จะเที่ยงยั่งยืนที่จะไม่แปรปรวน เป็นทุกข์วุ่นวายไป ไม่มีรูปร่างกาย อะไร ที่จะบอกได้บังคับได้ ไม่ให้มัน แปรปรวนแตกดับไปอย่างนี้นะไม่มีเลยในโลกอันนี้นะ แม้แต่เทวดาอินพรหม ที่บุญกุศลตกแต่ง รูปร่างกายนี้ให้อย่างสวยสดงดงามและละเอียดปราณีตกว่ารูปกายของมนุษย์ ถึงอย่างนั้นอยู่ไปอยู่ไปบุญหมดแล้วก็ตาย ร่างกายนี้ก็เหี่ยวแห้งไป ไม่มีอะไรจะยั่งยืนอยู่ได้เลย สัพพ รูปทั้งหลายนั่น จะเป็นรูปหยาบก็ดีรูปปานกลางก็ดีรูปละเอียดประณีตใดๆก็ตามแหละ มันเป็นอยู่ด้วยเหตุปัจจัย ถ้าเมื่อหมดเหตุปัจจัยนั้นลงเมื่อใดแล้วรูปนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้มันเห็น ตามสภาพความเป็นจริงอย่างนี้ ทั้งหมดนี่นะเรื่องของวิปัสสนาทั้งนั้นแหละ ให้พึงเข้าใจ แต่ว่าต้องเห็นแจ้งก่อนนะจึงจะเป็นวิปัสสนาได้ ถ้ายังไม่เห็นแจ้งประจักษ์ จริงๆยังไม่เบื่อไม่หน่าย ยังไม่คลายความยึดความถือ ลงไปก็ยังเป็นวิปัสสนาไม่ได้ ให้พึงเข้าใจ ดังนั้นต้องพิจารณาให้มันเห็นแจ้ง เมื่อมันเห็นแจ้งแล้วมันเบื่อหน่ายดอก หรือมันสังเวชสลดใจ นี่เป็นเครื่องหมาย บอกให้ว่า ตนพิจารณาร่างกายนี่มันเห็นแจ้งได้จริง มันถึงได้เบื่อหน่ายถึงได้สังเวชสลดใจ ว่า ดวงจิตนี่มาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยงจริงๆเหตุนั้นมันถึงทนได้ยากลำบากมันจึงเป็นทุกข์เดือดร้อน อย่างนี้แหละ เมื่อมันเห็นแจ้งมันเบื่อมันหน่าย มันสังเวชสลดใจอย่างนี้แล้วทำยังไงบ้านี้ ก็ไม่ใช่ว่าจะไปเบื่อหน่ายอยู่นั้นตลอดเวลา หรือจะไปสังเวชสลดใจอยู่นั้นตลอดเวลาอันนั้นก็ ยังไม่ใช่วิปัสสนาก่อน ต้องเพ่ง ความเบื่อหน่ายความสังเวชเหล่านั้นก็เป็นสังขารเหมือนกันก็เป็นของเกิดของดับไม่ยั่งยืน เมื่อ ความสังเวชสลดใจความเบื่อหน่ายเหล่านั้นระงับดับลง บัดนี้จิตก็เป็นอุเบกขาแล้ว เป็นกลางแล้วต่อ สังขารนามรูป ต่างๆ ทั้งภายนอกภายในทั้งไกลทั้งใกล้ทั้งหยาบทั้งละเอียด ประณีตสุขุมอย่างไรก็ตาม ก็ล้วนแต่มีสภาวะเหมือนกันหมดเลย มีความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นแล้วก็แปรปรวนไปในท่ามกลาง แตกดับไปในที่สุด ก็มันเห็นแจ้งประจักษ์ อย่างนี้แหละ มันถึงปลงถึงวางลงได้ แล้วจิตก็รวมลงนะ เมื่อจิตรวมลงเป็นหนึ่งอยู่มันก็เห็นแจ้งในนามรูปตามเป็นจริงอยู่อย่างนั้น ไม่ต้องคิดไม่ต้องพิจารณามันก็เห็นแจ้งเลยแบบนี้นะ นั่นแหละเรื่องของวิปัสสนานะให้พึงเข้าใจ ทำอย่างนี้แหละเรื่อยไป ไม่ใช่ว่ามันเห็นแจ้งนั้นแล้วมันจะละอุปทานได้ขาดเด็ดทีเดียวไม่ใช่ มันก็ค่อยละไปทีละน้อยละน้อยไป เมื่อเราพิจารณาไปบำเพ็ญสมถะ ให้เกิดขึ้นแล้วก็เจริญวิปัสสนาไปอย่างที่ กล่าวมานี่ จนว่าจิตรวมลงได้อย่าง ทุกครั้งทุกครั้งไปเลยอย่างนี้นะ อินทรีย์มันจะแก่กล้าขึ้นไป โดยลำดับ เมื่ออินทรีย์มันแก่กล้าเต็มที่แล้ว มันก็จะ มรรค อันมีองค์แปดเหล่านั้นก็ดีหรือว่าศีลสมาธิปัญญาก็ดี มันก็จะรวมตัวกันลงเป็นหนึ่ง ที่ท่านเรียกว่ามัคคสมังคี นั่นแหละ เมื่อมันรวมตัวกันลงเป็นหนึ่งแล้วมันก็เกิดความรู้หรือว่าญาณนะ ทั้งรู้ทั้งเห็นเลยแบบนี้นะ อย่างนี้แหละที่มันจะ ละสังโยชน์ อันเป็นเครื่อง ผูกจิตใจให้เกาะให้คล้องให้ติดอยู่ในโลกนี้ขาดออกไปได้ ก็ด้วยอำนาจแห่งมรรคสมังคีนี่เอง เพราะฉะนั้นแหละ เมื่อทราบอย่างนี้แล้วพึ่งพากัน ตั้งอกตั้งใจ ทำความเพียรเพ่งพินิจพิจารณา ไปโดยไม่ท้อไม่ถอย เราเพ่งพิจารณาอะไรก็ให้ จิตมันรวมลงให้ได้ นี่เป็นหลักสำคัญนะ ถ้าพิจารณาอะไรจิตรวมลงไม่ได้แล้วก็ยังไม่ถูกยังใช้ไม่ได้ ต้องให้มันรวมลงจริงๆอ่ะ มันรวมลงได้นั่นน่ะแสดงว่ามันปล่อยมันวาง เป็นอย่างนั้น เมื่อรวมลงได้ เกิดญาณความรู้ขึ้นก็พยายามรักษาญาณความรู้อันนั้นไว้ อย่าให้มันเสื่อม เพราะว่ามันเสื่อมได้เหมือนกันนะถ้าไม่รักษาในญาณความรู้ดังกล่าวมาเนี่ย เมื่อมันยังไม่ทันบรรลุถึงโลกุตตรธรรมแล้วมันเสื่อมได้ ดังนั้นเนี่ยพึงรักษาไว้ให้ ดีเรื่อยไปแล้วมันก็จะได้รวมกำลังกันแก่กล้าขึ้น โดยลำดับไป ดังแสดงมา